สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ ทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลูกค้าก็มาตอน ห้าโมงนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะสีดำน้ำตาลใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำด้านนะฮะแนะนำสีนี้เลยนะครับเนี่ยสีดำด้านนี้สวยนะครับ แล้วก็จะมีสีน้ำตาลตรงนี้นะครับเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่สี่สีนะฮะก็จะมีสีดำนะฮะสีดำด้านตัวนี้นะครับ สีเทานะฮะสองสีนี้จะเป็นสีด้านนะครับ แล้วก็สีเขียวนะฮะแล้วก็สีขาวนะครับสองสีนี้ก็จะเป็นสีเงานะครับ ส่วนราคาก็เท่ากันเลยนะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะสีดำน้ำตาลใหม่นี่สวยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำสีนี้สวยมากนะครับนี่ฮะอันนี้ก็อุ่นเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ตัวนี้ระบบไฟนี้จะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนี่จะเป็น แอล อี ดี นะส่วนไฟเลี้ยวไฟหรี่นี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับเนี่ยอันนี้ก็ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้า อันนี้สตาร์ทแล้วนะครับ เครื่องนี้เงียบมากนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนหัวฉีดรับประกันให้ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับนี่ฮะเครื่องตัวใหม่นี่เงียบมากนะครับตอนนี้ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับนี่ฮะลูกค้ามารับรถแล้วนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ สีดำใหม่นี่สวยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ลูกค้ามารับรถแล้ว อันนี้น้องจะขับไปเองเนาะอันนี้ครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะครับ เอารถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวสวยมากนะครับ นี่ครับ ลูกค้ามาตอนเย็นแล้วนะครับ แต่ของเราก็ยังขายให้นะครับ เพราะว่าลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ เงินสดก็ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับ ราคานี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะฮะทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ